แฮ่ แฮ่ ตึก แฮ่ แฮ่ นังเด็กเหลือขอ แกมันชั้นต่ำเหมือนแม่แกไม่ผิด อย่ามาเถียงข้านะ นังโสโครก เฮี๊ยะ ซวบ คิก ลูกนอกกฎหมายของบารอนเบคเหรอ คิก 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 ได้ยินว่าแม่ของนางโด่งดังในย่านเริงรมย์มากเลยนี่ ไม่มีวันไหนไม่มีแผลบนหน้าเลยนะ เจ็บจัง รักษาดีกว่า วิ้ง ซวบ ชะงัก แกลบ แค่หญ้าตรงนี้ที่แห้งเหี่ยว ทำไมกันนะ ไอร้อนประหลาด ไฟไหม้เหรอ พึ่ม เปรี๊ยะ เปรี๊ยะ มังกรนี่ ตึก ตัก บาดเจ็บเหรอ เลือดกำลังไหลอยู่ ตึก ผึบ ฉึบ กัน ฉึบ เจ็บไหม ให้ข้าช่วยไหม สะดุ้ง กร๊าก ไม่เป็นไรนะ ข้าจะไม่ทำให้เจ็บ ว๊าบ วิ้ง บาดแผลใหญ่มากต้องใช้พลังเยอะแฮะ แต่ต้องทำให้มังกรไม่เจ็บ